นายชวนหลีกภัยออกมาพูดผ่านสื่อบอกว่า ท่านทักษิณป่วน นะ ได้รับอภัยโทษแล้ว ยังไม่สำนึกในมหากรุณาธิคุณ เมื่อได้รับแล้วน่าจะสนองตอบพระมหากรุณาธิคุณโดยปฏิบัติตามที่ได้รับพระราชทานอย่างเคร่งครัด ผมเองแล้วก็หลายๆคนก็เลยอดที่จะถามนายชวนหลีกภัยต่อไม่ได้ว่าแล้วเมื่อบอกว่าท่านทักษิณป่วนแล้วนายชวนทำอะไร ทำอะไรบ้าง นะ สมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเคยทำอะไรบ้าง ถนนภาคใต้ดีขึ้นไหม คนภาคใต้ก็บ่นกันอุบราคายางขึ้นไหมแค่สองอย่าง แล้วการที่ นายชวนไปบอกแบบนี้ ผมก็อยากจะถามนายชวนหลีกภัยว่า ตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานอภัยโทษ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยนะ นายชวนหลีกภัยได้อ่านราชกิจจานุเบกษาไหม นะซึ่งประกาศเมื่อวันที่1 กันยายนปี 66นะ ในเหตุผลในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยชัดนะครับที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานอภัยโทษ นะเหตุผลใน ท่อนท้ายบอกว่า เพื่อจะ ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป ผมเนี่ยอาจจะมีความเห็นต่างกับนายชวนหลีกภัย นะครับก็ถือว่ามีความเห็นต่างกันท่านจะบอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณป่วน แต่ผมว่าเฮ้ย การที่ จะ อะไรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไม่ใช่นั่งพับเพียบอยู่เฉยๆนะ ไม่ใช่นั่งสมาธินั่งพับเพียบอยู่ เหตุผลที่พระเจ้าอยู่หัวให้นะครับตามราชกิจจานุเบกษาก็คือ ให้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป ถ้าไปนั่งพับเพียบไม่เสนออะไรเลยมันจะถือว่าทำคุณให้กับประเทศชาติหรือถามนายชวนหลีกภัย มันคงไม่ใช่มั้ง นะครับ การที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรออกมาพูดโน่นพูดนี่ทำให้การเมืองนี่ตื่นตัวตื่นเต้นขึ้น แต่สำคัญผมมองวิสัยทัศน์เวลาท่านแสดงแต่ละที่มันเหนือกว่านายชวนหลีกภัยไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน อันนี้พูดจริงๆนะผมเองก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องมานั่งแก้ต่างแทนทักษิณชินวัตรนะอีกครั้งหนึ่งอะนะแต่ว่ามันก็อดไม่ลนทนไม่ไหวในการที่ตอบโต้ถ้อยคำประเภทอย่างนี้ นะการที่คนเราจะทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองสังคม และก็ประชาชนนั้นเนี่ย ท่านทักษิณชินวัตรเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี นะ และต้องยอมรับนะ วันนี้นโยบายที่รัฐบาลตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะ โดยท่านทักษิณ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และทำนโยบายต่างๆ สืบมาจนถึงทุกวันนี้จนไม่มีใครสามารถล้มล้างได้นะครับ ใช่ไหม อะไรอะ กองทุนหมู่บ้าน 30 บาทรักษาทุกโรค โอท็อป ปฏิรูประบบราชการอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ นะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านมีวิสัยทัศน์ แล้ววันนี้เมื่อได้รับพระราชทานอภัยโทษ แล้วท่านมาแสดงวิสัยทัศน์และนำความคิดนะ เพื่อให้ทุกคนได้คิดต่อ หรือเอาไปปฏิบัติกันแล้วแต่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่ ไม่ดีเหรอครับ ผมมีความเห็นต่างทันทีนะ บอกว่าป่วน ป่วนอะไร แล้วนายชวนทำอะไร <laughs> ถูกไหม พรรคประชาธิปัตย์เองวันนี้ก็แตกเป็นสองเสียงไปแล้วนะ นายชวนหลีกภัยเขาก็ไม่ได้เชียร์ให้ฝ่ายอะไรที่เดชอิศ คุณเดชอิศอะไรที่มาร่วมรัฐบาลนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมมองว่าการที่เราจะตอบสนองหรือสนองตอบพระมหากรุณาคุณพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นครับ ต้องทำงาน ต้องทำคุณประโยชน์ ไม่ใช่นั่งพับเพียบอยู่เฉยๆนะ การที่ทักษิณชินวัตรออกมานะครับ ให้ความรู้นะ หรือแม้นำการคิดหลายๆเรื่อง ผมเป็นสิ่งดีนะ ผมยังไม่เห็นท่านพูดสิ่งใดที่ไม่ดีเลยนะ ในวิสัยทัศน์ที่ท่านแสดงนี่ พูดตรงๆเลยนะครับ นะ ผมเห็นแล้ว ผมก็เข้าท่าหมดเลย จริงๆ อันนี้ไม่ได้เอาใจนะ พูดแบบตรงไปตรงมา แล้วก็อยากจะถามนายชวนอีกครั้งหนึ่งว่า แล้วนายชวนเสนอวิสัยทัศน์อะไร ในบ้านในเมืองท่านเป็นสสนะทุกวันเนี้ย ชวนหลีกภัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในบัญชีรายชื่อ แล้วนายชวนเสนออะไรที่เป็นวิสัยทัศน์ไหม เพราะพรรคของท่านก็ร่วมรัฐบาลเหมือนกันนะ ใช่ไหม ก็เป็นคำถามสั้นๆนะครับ บอกว่าทักษิณป่วนแล้วชวนทำอะไร แค่นี้คงจะเข้าใจเนาะ เอ้า เอาพอหอมปากหอมคอ อดไม่รนทนไม่ไหว ขอแสดงความเห็นแย้งหน่อยนะครับ นะ แย้งนายชวนหลีกภัย เอาละครับ จำนงค์ ไชยมงคล ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ